สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อแม่เชื่อมจิตนี่มันบ่เป็นแต่ มันบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อเนาะพี่น้องก็อย่างที่อันเจ้ต้นอ้อเพิ่นว่านั่นล่ะ เออ บางทีเนาะบ่ควรสิปล่อยให้เตลิดเลยเถิดมาถึงหกเจ็ดเดือนแบบนี้ เออ หลักฐานใหม่ที่ปล่อยออกมาสำหรับตัวข่อยข่อยก็รู้สึกว่าเด็กน้อยเฮ็ดโตบ่เหมาะสมอยู่พี่น้อง ถ้าเป็นผู้ใหญ่เฮาอาจสิโดนกรรโชกทรัพย์หรือเปล่าในการเฮ็ดแบบนี้ แต่ก็อย่างว่าแหละแอดมินเขายอมเนาะพี่น้อง ผู้ใดเขาก็อยากกอดงานไว้แน่นๆ ช่วงนี้สิเชื่อบ่เชื่อมันก็แล้วแต่บุคคล เออ แต่ว่าพ่อแม่สอนลูกจั่งใดจั่งให้ลูกเฮ็ดไปทั่วไปทีป บัดหลังจากที่ต้นอ้อมาออกคลิปแฉเรื่องหลักฐานเด็ดที่ได้มาจากไผกะว่ากันไป ทางพ่อแม่ของเด็กเชื่อมจิตนี่ได้ออกมาบอกว่า คนโง่ปล่อยคลิป เออ เดิมที่เนี่ยกับแอดมินคนนี้ก็แค่ทดสอบใจ ทดสอบความตระหนี่ถี่เหนียวซื่อๆ เสร็จแล้วก็สิได้มีการโอนเงินคืนไปให้แอดมินผู้นี้ จักว่าจริงบ่จริงบ่ฮู้เด้พี่น้อง เออ สิจริงบ่จริงบ่ฮู้แต่ผู้เป็นแอดมินบอกว่าเป็นความจริง เออ อย่างว่าล่ะว่า เขาเฮ็ดกันเป็นกระบวนการเนาะ เขาบ่ได้อยู่แบบโดดๆเดี่ยวๆ อย่างว่านั่นล่ะ แต่สำหรับข้อย ข้อยคิดไปว่า บ้านเฮาเมืองเฮาย่างมาถึงจุดนี้ได้จั่งใด ศาสนาเฮาโดนลบหลู่แบบนี้ได้ยังไง ทำไมถึงบ่มีการจัดการอิหยังอย่างเด็ดขาดเลย สำหรับในมุมมองของข้อยที่เป็นชาวพุทธนะ ถ้ากลับกันว่าพวกจั่งซี้ไปแอบอ้างในศาสนาอิสลาม เออ ข้อยคิดว่าเขาก็คงสิบ่ได้อยู่นิ่งปานนี้ดอก ลางเทื่อเขาอาจสิกลายเป็น อ่า สิ่งที่บ่มีลมหายใจแล้วก็ได้ เนาะ สำหรับข้อย ข้อยรู้สึกว่า มันบ่ผิดที่เด็กน้อยดอก มันผิดที่แม่มัน ตอนแรกข้อยก็ว่าพ่อเพิ่นล่ะ แต่เบิ่งไปเบิ่งมามันบ่แม่นแล้ว ดูเหมือนว่าแม่นี่สิประสาทขึ้นมากกว่าสำหรับข้อยนะ คือแบบว่าเลานี่ พยายามอ้างตนอ้างโต พยายาม อ่า ออกมากะแซะกะแหนผู้อื่น ดู๋ดู๋ บ่สมกับว่ามีลูกเป็นอดีต บ่อยากเว้า บ่อยากเว้า เพราะอิหยัง เพราะมันเหมือนกับว่า เหยียบย่ำหัวใจเหลือเกิน อืม เพิ่นอยู่เบื้องสูง เพิ่นเป็นถึงศาสดา เอาเพิ่นดึงเพิ่นลงมาต่ำตม ทำไม ในมุมมองของข้อย การกลับชาติการหยังมันเป็นเรื่องปกติ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็พาว่ากันเนาะ แต่เรื่องที่ว่าเพิ่นกลับชาติมามันคงจะเป็นไปบ่ได้ ในเมื่อคำหลักคำสอนของเฮาได้เว้าไว้แล้วว่าเพิ่นปรินิพพาน ก็คือบ่มีการกลับชาติมาเกิด ลางเทื่อลางอย่างข้อยก็รู้สึกไปว่า การอ้าง การอ้างตัวอ้างตนในลักษณะแบบนี้ สำนักพระพุทธศาสนาควรสิออกมาแสดงจุดยืนและกะประกาศให้ชัดเจน เพื่ออิหยัง เพื่อสิได้เป็นตัวอย่างหรือเยี่ยงอย่าง บ่ให้ผู้ใดที่มีความคิดแบบนี้ออกมาแสดงมากไปกว่านี้ สำหรับข้อยนะ ข้อยบ่ได้ด่าคนที่เขาไปเชื่อ แต่ข้อยด่าคนที่เอาลูกมาทำมาหากิน แล้วว่าคนอื่นเป็นขอทาน เออ ข้อยมีความรู้สึกว่าเป็นหยังบ้านเฮาถึงสามารถตรวจสอบคนที่ค้าขายออนไลน์ แต่บ่สามารถที่ตรวจสอบคนที่เฮ็ดแบบนี้ แล้วด่าว่าอาชีพออนไลน์เนี่ยเป็นการขอทาน เออ นั่นแหละ แล้วเขาเหล่านี้ที่เว้าเนี่ย เขาเอาเงินจากไหนมากินมาใช้ เขาบอกว่าเขาบ่เคยได้เงินจากการทำกิจกรรมของลูกเขาเลย แล้วเขาเอาเงินจากที่ไหนล่ะ ซื้อที่ดินเอ่ย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอ่ย เขาประกอบธุรกิจอะไร บางทีข้อยก็รู้สึกสงสัยเหมือนกันนะ มันเป็นแค่ความสงสัยโง่ๆของข้อยก็ได้ สิบอกว่าข้อยโง่ก็ได้ เพราะว่าคนฉลาดมากกว่าข้อยเขาก็มีอยู่เยอะแยะ เนาะ เรื่องนี้ข้อยอาจสิโง่จริงๆก็ได้ เออ ก็ช่วยแถลงไขแหน่ว่า ว่าเจ้าของไปเฮ็ดธุรกิจอิหยังคือมีเงินมีทองเยอะแยะ แล้วก็มีแอดหมอกแอดมินหลายต่อหลายคน อืม สงสัย เออ ด่าคนนั้นด่าคนนี้ว่าโง่ ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ อุตริดไปทั่วไปทีป บ่มีคำสิเว้าเลย แล้วการสั่งสอนลูกแบบเนี้ย ถามจริงๆว่ามันดีจริงๆหรอ หรือว่าเป็นแค่ในช่วงชีวิตหนึ่งที่ต้องการกอบโกยอิหยังหรือเปล่า กอบโกยของข่อยมันบ่ได้แปลแค่ว่าเงินมันอาจจะเป็นชื่อเสียงหรือชื่อเสียหรือว่า อ่า กระแสข่าวหรือว่าอิหยังพวกนี้ก็ได้ สำหรับข่อยนะ ข่อยบ่เข้าใจเลยว่าทำไปเพื่ออะไร เฮ็ดไปเพื่ออิหยัง เออ ด่าแต่ว่าคนอื่นบ่สงสารเด็กเหรอ บ่สงสารลูกเพิ่นเหรอ ในเมื่อคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่ยังบ่รู้สึกสงสารเด็กน้อย แล้วคุณสิมาหวังให้ผู้อื่นไปสงสารลูกของคุณได้จั่งใด นี่คือมุมมองของข่อย แล้วช่วงหนึ่งมีข่าวว่า อ่า เด็กน้อยผู้นี้ได้ไปเข้าเรียนหรือได้ไปโรงเรียนแล้วบ่มีหมู่เล่นนำ ก็อย่างว่าล่ะ ไผสิกล้าไปเล่นนำกับผู้วิเศษเนาะ เออ ไผสิกล้าไปเล่นนำ มีอย่างเดียวพ่อแม่ก็ต้องเอาลูกไว้อยู่เรือนนั่นล่ะ อนาคตเขาสิเป็นจั่งใดมันก็ขึ้นอยู่กับมือของคุณ แต่เรื่องการเอาอะ เอา เอ่อ ศาสนามาอ้าง สำนักพุทธศาสนาก็ควรออกมาจัดการอย่างถูกต้อง ถ้าเด็กน้อยมีความเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนา ก็ให้เขาบวชเรียนไปเลย อย่าให้เขาได้มาเล่นดื้อเล่นซนอิหยังในลักษณะแบบนี้ มันดูเหมือนเป็นการบ่ อ่า เคารพศาสนาจั่งใดก็บ่รู้ บ้านเมืองเฮาสอนให้เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ แต่เขากลับตบหัวผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วพ่อแม่หัวเราะ เออ ว่าเขาทดสอบใจ แต่เคยทดสอบใจของลูกตัวเองไหม เออ หลายมุมหลายมองเขาอาจจะเป็นเด็กดีก็ได้ แต่ว่าเมื่อได้รับการสั่งสอนในลักษณะแบบนี้เรื่อยๆ บางทีผ้าขาวอาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้เนาะ